โอเค สวัสดีครับ ก็ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูด เริ่มหมดมุกแล้วนะครับ มาพูดเรื่อง วงดนตรีที่ชอบดีกว่านะศิลปินไทยนะครับ เน้นฝั่งไทยก่อน ที่ชอบแล้วก็ คนนี้เนี่ยชอบแบบ เข้าเส้นอะ <laughs> นะครับเข้าเส้นแล้วก็ ไม่คิดว่าตัวเอง จะคลั่งไคล้แล้วกันนะครับศิลปิน ท่านนี้หรือกลุ่มนี้เนี่ยได้ขนาดนี้ นะครับมันมี ที่มาที่ไปอย่างไรและผม มองงานเพลงปัจจุบันยังไงนะครับแล้วทำไมผมถึงชอบศิลปินกลุ่มนี้นะครับก็จะมี ไม่เยอะนะครับ 2-3 คนที่จะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับผม แต่ก่อนอื่นไปดูอัปเดตช่องก่อนนะครับช่องผมเนี่ย วิวที่เยอะที่สุดนะครับ หลักร้อยแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ มันเป็นคลิปรถนะครับมอไซค์ที่ผมถ่ายอ่ะมันมีคนสนใจเยอะนะอาจจะด้วย keyword ด้วยแหละนะครับ เราใช้รุ่นรถขึ้นโชว์อ่ะ Honda Lead มันก็เด้งขึ้นมาแล้วมีคน มาดูนะครับกดไลค์เยอะแล้วก็ Subscribe ใหม่ มีมาเม้นมีอะไรด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็เป็นความรู้แล้วกันว่า บางที keyword มันก็เกี่ยวแหละแต่เรื่องราวของผมมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่า keyword ตรงนั้นมันไปโดนอัลกอริทึมเท่านั้นเอง นะครับผม ก็กลับมาเรื่องศิลปินนะครับ คือ ผมเนี่ยฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กนะก็ไม่มีศิลปินในดวงใจเท่าไหร่ นะครับแบบที่ชอบมากๆเลย ไทยนะ มีก็พี่เสกคนเดียวนะครับ แรกๆที่หัดฟังเพลงครับ เพราะว่าผมมองว่า พวกงานเพลงเนี่ยงานศิลปะผมมองเป็นอย่างนี้นะ ผมนับถือคนที่ วิธีการทำงานของเขาเขาแต่งเองแล้วก็ทำเองหมดเลยนะครับ ผมอินตรงนี้ดังนั้นผมเลยชอบพี่เสกมาก นะ ด้วยน้ำเสียงด้วยวิธี การแต่งเพลงเนื้อหาของเขาด้วยมันง่ายนะครับ แล้วก็เขา rock star ด้วยไงนะครับตอนวัยรุ่นนะเนาะที่ผมชอบอะมันก็ ขบถหน่อยๆนะตามตอนนั้นแกหลุดๆเลยอะทุกคนคงจำได้ที่เขาไลฟ์ยาวๆที่เป็นมีมจนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นผมหัดฟังโอ้ไล่ฟังเพลงแกทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ตามชีวิตดู สารคดีประวัติอะไรเงี้ยก็ชื่นชอบพี่เสกเป็นพิเศษตอนนั้น นะครับ ก็หลักๆก็เรื่องแต่งเพลงแหละเพราะว่า ผมอยากจะเขียนเพลงตั้งนานแล้วแล้วพี่เสกเนี่ยเป็นเพลงเป็นงานเพลงที่ลอกเลียนแบบง่ายพูดงี้ดีกว่า ไม่ได้แบบลอกลายเซ็นเขานะ ด้วยความง่ายของเพลงพี่เสกอ่ะมันทำให้เราตั้งเป้าว่าเอ้ยเพลงเราอ่ะอยากง่ายแบบนี้ คิดอย่างนี้ดีกว่าก็คือ แต่งเพลงมันไม่ต้องยากนะความคล้องจองคำง่ายๆคอร์ดสบายๆ4คอร์ด5คอร์ด ก็เพราะได้แล้วก็พวกคำศัพท์อะไรก็ไม่ต้องลึกนะครับเปรียบเทียบอะไรก็ตรงๆเลยนะครับ จากนั้นมาผมก็ไปเริ่มไปฟังเพลงพวกเพลงสากลและเริ่มมีอิทธิพลเยอะกับชีวิตนะครับ วงสากลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะครับแล้วก็เนื้อหาเพลงสากลเนี่ยมันไม่ใช่เพลงรักเลย เพลงที่ผมฟังนะ เหตุผลก็คือ พวกเพลงสากลที่มัน เขียนเพลงอื่นที่ไม่ใช่เพลงรักได้อะแล้วมันฟังดูดีเพราะว่า ภาษาเขาอะครับมันไม่มีวรรณยุกต์ ทุกคนลองนึกถึงนะถ้าสมมติว่าเพลงไทยที่ไม่ใช่เพลงรักอะ เขียนออกมามันจะเป็นเพื่อชีวิตหมดเลยนะครับมันจะเป็นคาราบาวเป็นเทือกๆนั้นอะถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงอะแนวสตริงก็ได้ แต่ว่าพอเราฟังปุ๊บเนี่ยเพลงที่ให้กำลังใจปุ๊บเนี่ยมันจะมีความแบบจริงจังนะครับเรื่องภาษาในเรื่องใหญ่นะครับมันจะจริงจังมันจะไม่ชิล ยกตัวอย่างเช่นอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันอะ Live and Learn นะครับมัน พอฟังปุ๊บเนี่ยมันโอ้โหเนื้อหามันหนักมากนะครับ นึกออกปะ มันจะแบบแบ่งไปเลยแต่เพลงสากลผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะผมเป็นคนเดียวนี่แหละหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับเพลงสากลเนื้อหามันค่อนข้างที่จะหนัก ถ้าเรามาแปลเป็นไทยแต่พอฟังภาษาอังกฤษมันกลับไม่หนักขนาดนั้น แล้ววรรณยุกต์เขาไม่มีมันก็ไปได้ทั่วเลยใช่ไหมครับมันก็เมโลดี้ลงนู่นนี่ได้เห็นไหมการฟังเพลงของผมมัน base ที่เนื้อหานะ base ที่เนื้อร้องนะครับ แล้วก็ดนตรีเนี่ยเป็นส่วนรองไปแล้วนะ ถ้าพูดถึงตอนนี้นะก็พยายามจะฟังเนื้อเพลงเป็นหลักนะครับไม่นับพวกเมทัลนะเมทัลอันนั้นร้องอะไรก็ร้องไปเถอะเพราะว่า เอามันอย่างเดียวนะครับไปฟังตอนเล่นฟิตเนสหรือวิ่งหรืออะไรอย่างเดียวการใช้งานคนละแบบแต่ผมพูดถึงว่าความอินความล้ำลึกความเข้าถึงเนี่ยจะเป็นเพลงฝรั่งที่เป็นแนวเกี่ยวกับพวกชีวิตนะครับหรือว่าพวก spiritual พวกลอยๆหน่อย พวก Pink Floyd พวก สากลเก่าๆพวกนี้70 80อะไรเงี้ยผมบอกก็กว้างๆแล้วกันทีนี้กลับมาเพลงไทย มันส่งผลให้ ในการฟังเพลงไทยของผมเนี่ย เนื้อหามันก็จะเป็นแบบเพลงสากลที่ผมพูดถึงนั่นแหละ ซึ่งในมันเพลงไทยปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นเพื่อชีวิตไปโดยปริยายเลย นะครับเพื่อชีวิตที่อาจจะไม่ได้จ๋าแบบคาราบาวนะครับอาจจะเป็นเรื่องชีวิตแบบ การตั้งคำถามอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบรักใคร่รักฉันรักเธอเธอรักฉันอกหักแอบรักคิดถึง อะไรอย่างเงี้ยมันเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับมันกลายเป็นเพลงที่แบบ เพลงที่พูดถึงชีวิตคนนะวิจารณ์สังคม ถามคำถามเป้าหมายชีวิต วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ ที่ไม่ใช่ตัวบุคคลนะแบบ มีเงินแล้วได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นไปนะครับซึ่งในไทยก็ไม่พ้นเพื่อชีวิตแต่ว่ามันจะมีศิลปินกลุ่มหนึ่งที่เกิดใหม่ที่ไม่ใช่คาราบาวคาราวานหมูพี่น้าหมูปูพงษ์สิทธิ์นะครับวงโฮปวงแฮมเมอร์อะไรพวกนี้มันจะเป็นกลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นมา เพื่อนๆคงเดาออกแล้วใช่ไหมจะมีอะไรบ้างนะครับพี่เล็กเกสซี่คาเฟ่ เอาแบบ พี่บอยอิมเมจินนะ มันจะมีหลายๆวงที่ ลักษณะอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็เป็นวงโฟล์กผมจะชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันใช้กีตาร์โปร่งเล่นได้ ได้อินอะสมมุติว่าศิลปินที่เราชอบเล่นกีตาร์โปร่งเนี่ย เป็นหลักเนี่ยมันจะเป็น folk song เนี่ยแล้วทีนี้ เราก็เล่นกีตาร์ได้ไงมันก็เหมือนอินว่าเอ้ยเราเป็นเขาอะไรเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างก็คณะขวัญใจใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงรักแต่ก็มันเป็นเพลงรักอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับความจริงคณะขวัญใจมีเพลงหนึ่งผมชอบมากเลยชื่อเพลงว่าต่ำตม นะครับอันนั้นกลิ่นออกเลยว่ามันพูดถึงไม่ใช่เรื่องความรักอ่ะ แล้วก็เขียนไขใช่ไหมเขียนไขก็เป็นนะครับ เขาพูดถึงเพลงรักนะแต่มันไม่ได้แบบว่าฉันรักเธอฉันจะแบบกลืนกินเธอมันจะเป็นการเปรียบเทียบแบบ อีกชั้นหนึ่งอ่ะ อาจผมไม่ได้บอกว่าผมลึกอะไรนะแต่มันฟังแล้วมันแบบด้วยแนวดนตรีของเขามันสบายด้วยนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องว่าผมชอบใครนะครับในวงนี้มันมีศิลปินคนหนึ่งเพื่อนๆนะครับตอนแรกอะผมเพิ่งรู้จักไอ้พวกวงพวกนี้ เขาเรียก folk camp นะครับหรือว่าพวกอินดี้ยุคใหม่นะผมเรียกอย่างนี้นะเป็นภาษาของผมเอง อินดี้ยุคก่อนๆเนี่ยทุกคนลองนึกภาพดูมันจะเป็นพวก Slur พวก ความจริง Tattoo Colour ก็ถือว่าผมได้ยินมานะสมัยผมเล่นดนตรีม.ต้นน่ะ Slur Tattoo Colour พวกSmall Room แรกๆอะครับ เขาบอกว่าเป็นอินดี้เลย ผมไม่รู้ด้วยว่าอินดี้แปลว่าอะไรนะครับแต่ผมพอจะรู้แล้วแหละมันคืออะไรคือแบบนอกกระแสหน่อยๆใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันก็ mass ไปหมดแล้ว พอมาทุกวันเนี้ยคณะขวัญใจหรืออะไรพวกนี้มันก็เป็นอินดี้มาก่อน คือใต้ดิน ผมใช้คำไม่ถูกนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันตรงตามที่เพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เขาก็ดังกันหมดแล้วล่ะ เขียนไขคณะขวัญใจสิทธาพวกนั้นนะครับพวกโฟแคมอ่ะ พี่บอยเอมิจินนะครับแล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ผมแบบฟังปุ๊บผมแม่งรักเลยอ่ะผมแม่งแบบ เฮ้ยทำไมคนนี้นี่โผล่มา ได้อย่างไรนะครับคนคนนั้นคือหมูไวยวิทย์นะครับ ไวยวิทย์เนี่ย เขาเป็นชื่อคนนะครับเขาชื่อหมู หมูแล้วเขาเรียกตัวเองว่าไวยวิทย์ ซึ่งคงไม่ใช่ชื่อจริงเขานั่นแหละนะครับ ซึ่งผมฟังปุ๊บเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าเขาอ่ะเป็น วงดนตรีหรือนักร้องที่อยู่ในยุค 80 หรือ 90 ไทยที่แบบไม่ดัง หรืออาจจะดังแต่แบบลึกหน่อยผมก็เอ้ยทำไม sound มันเก่าๆมันแบบเพลงมันเพราะมันหวาน มันใช้คำโบราณจังเลยใช้คำแบบ มันไม่ใช่แบบคนสมัยนี้เขาร้องกันนะครับผมนึกไปถึงยุคพี่แจ้เลยอะแจ้ดนุพลอะไรพวกนั้นอะ พอมาดูอ้าวศิลปินหน้าใหม่นะครับอันนี้ผมพูดถึงประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับก็เฮ้ย ทำไมมันถึงมีเพลงอย่างนี้อยู่ ในโลกนี้นะครับมันเป็นการใช้คำที่สละสลวยอย่างที่ผมชอบเลยนะครับมีสัมผัสมีการบรรยายแบบนิยายอ่ะ ใช้คำโบราณคำเชยๆอย่างเงี้ย ใช้คำแบบ เปรียบเปยแบบ หวานเลี่ยนนะพูดถึงนะมันจะมีเพลงหนึ่งชื่อเพลงจันลำเอียงนะครับ อันนี้เป็นเพลงแรกที่ผมฟังจันลำเอียงของไววิทย์เนี่ยนะครับไววิทย์เนี่ยเป็นศิลปิน เขาว่ากันว่าเป็นเพื่อชีวิตนะแต่ตอนนี้ผมสโคปไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะแนวเพลง มันกลายไปหมดแล้วนะครับ ทุกคนไปหาฟังกันได้นะ ไววิทย์เนี่ย อันนี้ชื่ออันนี้ channel เขานะครับเป็น channel YouTube ซึ่งพอเราฟังปุ๊บเนี่ยเอ้ยคนนี้มีของเนี่ยแล้วตอนนั้นนะผมอยากจะเขียนเพลงเพื่อชีวิตด้วย ครับอยากฟังตัวเองร้องเล่นเพลงเพื่อชีวิต แต่ว่าแต่งไม่ได้สักทีเพราะว่าเพื่อชีวิตทุกคนเอาดีๆฟังดีๆนะมันเริ่มยากอะ <laughs> ผมไม่เคยเขียนเพลงพวกนี้มาก่อนนะอันนี้พูดถึง5ปีที่แล้วอะนะแต่พอไววิทย์มาปุ๊บมันเติมไฟให้เราแล้วก็ เราชื่นชมเขาในฐานะที่แบบโอ้เขาทำได้เก่งมากเลยเหมือนที่เราอยากจะทำเลยนะครับ มันเป็นครั้งแรกที่ผมมองศิลปินเนี่ยโดยไม่อิจฉาโดยไม่เกลียดเขา ผมเกลียดคนอื่นมาก่อนเหรอใช่ครับผมอิจฉาตลอดคนทำเพลงดีๆนะครับ ผมยอมรับเลยแต่คนนี้มาเนี่ยมันทำให้อีโก้ตรงนั้นลดลงเพราะเขาทำดีเขาบริสุทธิ์เหลือเกิน เขาเขียนมาจากใจจริงๆผมสัมผัสได้เลยนะครับ แบบว่าเขาแบบ โอ้นี่อ่านหนังสือเยอะนะเนี่ยใช้คำดีมากนะเป็นคนที่พิถีพิถันในการใช้ภาษา นะครับ ก็เลยชอบศิลปินคนนี้ตั้งแต่นั้นมาอันนี้ไววิทย์นะ เจอเขาหลายรอบมากแต่เขาคงจำผมไม่ได้หรอกตามงานคอนเสิร์ตใหญ่เขามีเมื่อมีปีที่แล้วนะครับก็ไปแล้วก็ คอนเสิร์ตเล็ก <laughs> ตามร้านเหล้าตามอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปนะครับแล้วก็ไปร้องเพลงเขานั่นแหละ ชอบนะฮะ คือศิลปินกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแฟนเพลงเฉพาะกลุ่มเยอะ จะรักแบบปานตะกลืนกินเลยแต่มันจะไม่ค่อย mass เท่าไหร่ เห็นไหมเป็นตามสไตล์อินดี้แหละคือทุกคนที่ไปฟังไววิทย์เนี่ย ผมว่าผมเดาเอานะ 70-80% เนี่ยจะร้องเกือบทุกเพลงได้หมดเลย นะครับไม่ใช่ศิลปินที่แบบร้องไปคอนเสิร์ตเขารู้แค่เพลงเดียวหรือ 2-3 เพลงคือพวกนี้มันจะเป็นเฉพาะกลุ่ม ผมมองอย่างนี้นะ ก็ไปพบปะเขาพูดให้กำลังใจเขานะครับ แล้วก็ ซื้อเสื้อ <laughs> ทุกอย่างนะครับออกอะไรซื้อหมดนะครับน่าจะมีร่วม10กว่าตัวได้แล้วนะครับ แผ่นเทปนะฮะเขาจะทำซีดีด้วยนะทำเทปนะพยายามแบบวินเทจ แผ่นเสียงนะฮะ คือออกอะไรผมก็ซื้อหมดอะว่าผมชอบมาก <laughs> ไอดอลนะครับนะฮะแล้วก็เชิดชูหนึ่งในนั้นมันจะมีคำว่าศรัทธาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมศรัทธากับศิลปินคนนี้มากนะฮะ คือมันไม่ใช่แฟนเพลงทั่วไปแล้วอะผมอะคือแบบอู้เขาเติบโตแบบได้ดีก็ยินดีด้วยผมแบบ ถึงแม้ว่าเราจะหวงเขานะแรกๆอะแบบไม่อยากให้ดังเลยนะครับโลกนี้เป็นกันเยอะนะศิลปินที่เราชอบอยากให้เราไปฟังเฉพาะกลุ่มไม่อยากให้แมสใช่ไหมเพื่อนๆเป็นอยู่ใช่ไหมเวลาเราไปฟังศิลปินที่ยังแบบเป็นกลุ่มเล็กๆเพื่อนผมก็คนหนึ่งฮะพี่เล็กนะครับไปฟังตั้งแต่แกยังแบบเติบโตมาแรกๆนะ แต่พอแกดังก็มีความรู้สึกคุยกันเฮ้ยรู้สึกเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยแต่ก็ยินดีกับเขาด้วยที่เขาแมสเพราะว่ามันเป็นรายได้เขานะครับให้เขาลืมตาอ้าปากทำผลงานได้เป็นอาชีพของเขานะครับ ไววิทย์เนี่ยงานเนี่ยจะเป็นลักษณะ เพื่อชีวิตแบบ ผมใช้คำว่าเพื่อชีวิตไปเลยแล้วกันนะจะได้เข้าใจง่ายนะครับแบบโฟกแล้วก็ มีความ สมัยใหม่หน่อย ก็ตามยุคนั่นแหละนะครับแต่ว่าเนื้อเนี่ยเนื้อความมันก็จะ มีความ มันใช้คำว่าโบราณก็ไม่ได้นะมันเป็นภาษาไทยที่ไม่ค่อยมีคนใช้ดีกว่า นะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงลึกไปกับชีวิตคน ซึ่งเทียบ คล้ายๆนะครับมีความคลับคล้ายคลับคลากับนานาคาราบาวนั่นแหละ นะครับนานาคาราบาวคาราวานนั่นแหละนะครับ ก็จะมีเพลงเพลงหนึ่ง ผมยกตัวอย่าง2เพลงแล้วกัน ชื่อเพลงว่ากระดังงาเกรียมไฟนะครับเป็นเพลงล้อผมฟังออกเลยล้อกับเพลงนางงามตู้กระจก เนื้อความคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็หลายชีวิต ล้อกับเพลงถนนชีวิตของคาราบาวหลายชีวิตนี่ของไววิท พอไปฟังปุ๊บโอ้นี่ มีคือเราก็ชอบคาราบาวอยู่แล้วไงมัน เหมือนมันจิ๊กซอว์มาต่อกันอะเหมือนเป็นแบบเวอร์ชั่นถัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยชอบมาก และดนตรีเขาดีมากนะมีการคิดการอะไรดีอย่างหลายชีวิตเนี่ยตอนท้ายเนี่ยผมตอน outro เนี่ยมันเป็นเพลงสุดท้ายหน้า B นะ ก็คือยาวมาก8นาทีแล้วก็มีกลิ่นพิงค์ฟลอยด์โผล่ออกมานะครับ คือเราฟังพวกนี้เนี่ยเราชอบดนตรีอยู่แล้วไงเราก็จะฟังวัตถุดิบเขาโอ้เป็นแบบนี้เหรอโอ้เราชอบเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับตอนนี้ไววิทย์ก็มี2เพลงแล้วนะเพลงเพราะทุกเพลงนะครับแล้วก็ความหมายดีทุกเพลงอัลบั้ม2เนี่ยเพลงถนนข้าวสารกับ มีชีวิตเพื่อคนอื่นเนี่ยมัน สุดยอดมากนะผมชอบเลยนะครับแบบ เขียนมาได้ไงวะ นะฮะหมูไววิทย์นะครับถ้ามาฟังก็ ขอบคุณที่ทำเพลงที่ออกมานะติดตามเสมอนะครับผม อีกท่านหนึ่งนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับคนนี้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในชีวิตผมอย่างหนึ่งในชีวิตขนาดนั้นเลยนะครับ <laughs> พี่บอย Imagine นะครับ <laughs> คนนี้เนี่ย ทำให้ผมต้องอ่านหนังสือเพื่อมาฟังเพลงเขาให้อินมากขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวจะหยิบมาเล่มหนึ่งนะครับ <laughs> คือพี่บอยเนี่ย ผมฟังตอนแรกเนี่ยเพื่อนสมัยมหาลัยเขาส่งมาให้ฟัง ตอนปีหนึ่งผมจำได้เลยนะครับส่งบลูทูธมาตอนนั้นยังไม่จุกยังไม่มา Spotify ยังไม่แพร่หลายนะครับ ก็คือชื่อเพลงยินดีมันก็ส่งมาเฮ้ยยินดีมันเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงรักนี่หว่าแต่มันเป็นรักอีกแบบนึงอ่ะ มันยินดีที่รักยินดีที่พบยินดีที่จากยินดีที่เจอยินดีที่เศร้ายินดีที่ร้องไห้เฮ้ยเปรียบเทียบได้ดีคนนี้เป็นใครกันนะครับก็ฟัง แรกๆก็ฟัง top hit เขาแหละ 2-3 เพลงความรักความงามแล้วก็สุราหนึ่งป้านอ่ะเพลงนั้นนะครับพอเราเอาเข้าจริงเนี่ยเพลงของเขาเนี่ย เฮ้ยทำไม มันชื่อแปลกๆเพลงอะไรเพลงโจโฉ โจโฉนี่ตัวละครในสามก๊กนี่ ใช่ไหมแล้วก็พวกเพลงต่างๆนี่มีความกลิ่นอายของประวัติศาสตร์จีนนะครับตะวันออกเยอะมากมูซาชิอย่างเงี้ย คืออะไรไปฟังอ๋อมันคืออย่างนี้เขาเอาตัวละครในประวัติศาสตร์หรือในนิยายในตำราเนี่ยมาเขียนมาขยาย แล้วมันมีเพลงหนึ่งผมฟังแล้วผมจำเป็นต้องไปอ่านเลยนะครับจักรจันทร์ลินเบีย หลายหลายอันนะผมจะค่อยๆยกไป เขาพูดถึงเนี่ยมันเป็นตำราเต๋านะครับมันเป็นของเม่งจื้อนะถ้าผมจำไม่ผิด ผมพูดผิดนะครับมันเป็นของจวงจื่อนะซึ่งจวงจื่อเนี่ยผมต้องไปอ่านเต๋านะครับจวงจื่อเนี่ยเป็นลูกศิษย์เป็นสายเต๋าเป็นลูกศิษย์ของเล่าจื้ออีกทีหนึ่งนะครับมาเขียนนิทานนะครับลักษณะบทประพันธ์แบบนิทาน แล้วก็สอดแทรกปรัชญาเต๋าเข้าไปในนั้นนะครับปรัชญาเต๋าเล่าจื้อใช่ไหมแล้วก็ตามมาด้วยเม่งจื้อที่จวงจื้อนะครับ จักรจันทร์ลินเบียเนี่ยมันพูดถึงอะไรชื่อเพลงมันก็น่าสนใจแล้วนะครับมันก็คือพยายาม ในเนื้อเพลงเนี่ยมันพยายามบอกว่าไอ้จักรจันทร์เนี่ย บินได้หน่อยเดียวเองแล้วนกก็บินสูง สรุปแล้ว ไอ้ความสูงกับความต่ำของมันเนี่ยมันก็ความสูงเหมือนกันจะไปเทียบทำไม นะมีเพื่อนกินเพื่อนแท้กินเบียร์ด้วยกันเนี่ยมันก็เพื่อนเหมือนกันจะไปแยกทำไม จักรจันทร์คงไม่รู้หรอกว่าอนาคตเป็นยังไงเพราะมันมีชีวิตอยู่แค่ฤดูกาลเดียวฉันไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่มันสูงมันต่ำมันฉันมีแค่ชีวิตแค่นี้คือ มันห่อหุ้มด้วย ปัญญา <laughs> ซึ่งผมฟังตอนแรกผมก็งงแล้วอู้เขียนมาได้ยังไงวะอ๋อเขาไม่ได้คิด เขา ร้อยเรียงเอาคำพูดเนี่ยมาเขียนเป็นเนื้อเพลงเนี่ยเขามีนี่นะครับ นี่พี่บอยเนี่ยเป็น ถ้าพี่ได้ฟังนะผมไปดูคอนเสิร์ตพี่ด้วยนะที่พี่แจกหนังสือ มันมีเพลงหนึ่งอ่ะที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยนะครับเพลงนั้นเนี่ยมีชื่อว่าโปรดเรียกขานฉันด้วยนามอันแท้จริงเพื่อนๆลองไปฟังดู นะครับเนื้อเพลงแม่งยาวเหยียดเลยเปิดคอร์ดแท็บปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบ iPad แม่งไม่พอนะครับพี่บอยเขียนยาวมาก เพลงนี้เนี่ยมาจากหนังสือของหลวงปู่ติชนัทฮันนะครับเป็นพระเซนชาวเวียดนามซึ่งล่วงลับไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นบทประพันธ์เป็นกวีนิพนธ์แต่เนื้อเพลงของพี่บอยเนี่ยพยายามที่จะบอกว่า ไอความ โปรดเรียกขานฉันด้วยนามที่แท้จริงเนี่ยนามที่แท้จริงคืออะไรนะครับมันคือความรักความเมตตา เนื้อเพลงเนี่ยพยายามที่จะบอกว่า มีพี่บอยพูดเองนะในคอนเสิร์ต แคทหรือแฟตหรืออะไรเนี่ยแหละผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญ เขาพยายามยกตัวอย่างตัวละครหรือว่าตำนาน บุคคลในประวัติศาสตร์แล้วกันว่าเฮ้ย เราไม่ควรจะฆ่ากันเลยเราควรที่จะ รักกันไว้อันนี้เป็นแบบพื้นๆนะแต่พี่บอยเนี่ยห่อหุ้มคำได้สวยงามมากในเพลงนะครับ มีพระเขมรรูปหนึ่งเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะว่าพระอะไรวัดทันนันทะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละพินโยอะไรสักอย่างเนี่ย คร่าวๆนะครับทุกคนคือครอบครัวพระเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเขาตายโดยเขมรแดง นะครับผมจำไม่ได้นะประมาณเนี้ยคือ มีกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มต่อต้านอะไรสักอย่างแหละก็คือเอาง่ายๆคือครอบครัวเขาโดนฆ่าหมดประมาณนี้นะแล้วเขาไปบวชไปเรียนต่างประเทศหรือกลับมาบวชอะไรอย่างนี้แหละโดยสรุปก็คือเขาเนี่ย เอาลูกศิษย์หรือว่าเขาเรียกว่าธรรมญาตาก็คือรวมตัวไปแล้วก็เดินไปหาไอ้กลุ่มเนี่ยกลุ่มที่ฆ่า พ่อแม่หรือว่าฆ่าหรือว่าญาติอะไรเขาเนี่ย ไปหาแล้วก็ ไม่ได้ไปแก้แค้นนะครับไปบอกว่าเฮ้ย สิ่งที่เองทำเนี่ยข้ายกโทษให้ นะครับถึงแม้ว่าจะ มีเขาปาระเบิดมาเลยนะแบบปาระเบิดใส่ธรรมญาตาเนี่ยจนมีคนตายหรืออะไรสักอย่างอ่ะผมจำเนื้อความไม่ได้อ่ะ แต่ว่าพระท่านเนี้ยพากองทัพธรรมญาตาไปให้อภัย เขาคิดได้ขนาดนั้นอ่ะหมายถึงพระนะคือแบบโอ้ใจเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วเราไปฟังปุ๊บเนี่ยเราก็เกิดปัญญาแล้วบอกว่าเอ้ย สรุปแล้วเนี่ยมันมีคำหนึ่งในเพลงอ่ะจะตายไปพร้อมสิ่งใดอันนี้สะกิดผมมากเลยนะครับ คุณจะตายไปเพราะความเกลียดความกลัวความชังความเศร้าเหรอ ใช่ไหมมันก็หนักเปล่าๆตอนวินาทีที่คุณตายมันเหนื่อยนะครับ ก็เลยให้อภัยกันดีกว่าใช่ไหม ใช่ไหมก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ผมให้อภัยคนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าหาเขา มองคนเปลี่ยนไปเลยนะครับคนที่ ทำไม่ดีกับเราไว้นะครับสิ่งที่ขับเคลื่อนเขามันมีเพียงอัตตาเท่านั้นเองที่เราก็มีเช่นเดียวกัน เราย่อมมองคนเหล่านั้นด้วยความสงสาร ซึ่งทำได้ยากมากจะทำอย่างนั้นผมก็ไม่ได้บอกว่าผมทำได้หมด ผมพยายามจะทำแบบนั้นให้ได้ตามเนื้อเพลงที่พี่บอยพูด เพราะผมทำมาแล้วรอบหนึ่งผมโล่งเลยนะครับโล่งแบบโคตรโล่งอ่ะ คุณเคยนึกถึงคนคนหนึ่งแล้วโมโหจน แบบ อารมณ์เสียไหมแบบ นั่งเล่นเกมนั่งทำงานอยู่ดีความคิดนี้มันพุ่งมาหน้าคนที่ผมมาแบบมันพังไปหมดเลยอะวันนั้นอะ แต่พอเราทำตรงนี้ได้เนี่ย ยกโทษให้เขาได้เนี่ยมันโล่งไปหมดนะครับแล้วเราก็จะมองมนุษย์แบบ คือเขาที่เขาทำอย่างนี้กับเราเพราะเขากลัวอะไรบางอย่าง เขาเห็นแก่ตัวเพราะว่าเขากลัวตัวเองที่จะเสียเปรียบหรือเปล่า มันมองไปขั้นนั้นเลยนะเขาด่าเราเพราะว่า เอาหัวหน้าด่าเราก็ได้หัวหน้าด่าเราเนี่ย ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะไม่ว่าเราจะทำผิดหรือไม่ผิดหรือคนอื่นเขาไปโมโหเมียที่บ้านอะไรเงี้ย หัวหน้าคนนั้นเนี่ยกำลังดิ้นรนนะครับด้วยความกลัวนะครับนะ เขากลัวที่จะโดนด่าอีกทีหรือเปล่าเขาถ้าเขาเป็นเจ้าของบริษัทเขากลัวที่จะ เสียเงินเขาเลยทำแบบนี้ หรือเปล่าใช่ไหมคือเรามองคนด้วยความเมตตาไปหมดอะ ยิ้มยิ้มด่ามาก็ยิ้มอะไรเงี้ยผมทำไม่ได้นะผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยัง มีสิ่งนี้นะครับอัตตาอะไรพวกนี้คุมอยู่แต่เราเห็นแนวทางแล้วว่าเอ้ย เพราะเราทำมาแล้วไงแนวทางนี้มัน work มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ ผมก็เลยไปหาหนังสืออ่านหมดเลยนะครับที่พี่บอยเขียนโปรดเลี่ยงขานฉันด้วยนามอันแท้จริงก็มาอ่านนะครับ มูซาชิมูซาชิยังไม่ได้อ่านเพลงมูซาชิเนี่ยพูดถึงนักดาบญี่ปุ่นที่ ใช้วิชาดาบเนี่ยตัดทุกอย่างในชีวิตออกไม่ว่าจะเป็นสิ่ง ความดีความชั่วความเยินยอคำสรรเสริญคำดูถูกมันตัดทิ้งหมดอะไรอย่างเงี้ยคือพี่บอยเนี่ยจะเขียนเพลงแบบ เอาปรัชญาที่มีอยู่มาขยายมาแต่งเติมด้วยคำที่สวยงามแล้วก็ ไพเราะนะครับแต่เนื้อเพลงแกจะยาวมากนะมันจะแบบคือเนื้อหามันเยอะ ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเพลงที่ผมฟังมันจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะเหมือนเนื้อหาที่ผมพูดไปแหละนะตอนแรก พอฟังปุ๊บเนี่ยมันก็จรรโลงจิตใจนะปลอบประโลมเพราะว่าผมมีประสบการณ์กับเพลงพวกนี้ด้วย เห็นไหมมันกลายเป็นสิ่งบันเทิงที่ ช่วยอุ้มชูแล้วกันนะฮะเป็นน้ำพรมนะครับ <laughs> พรมให้มันเย็นนะ ประมาณนี้นะไววิทพี่บอย Imagine นะ ส่วน รอบๆที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับ เดนตายนะ หมายถึงว่าอยู่วงนอกๆของพวกนี้ก็จะมี พวกโฟล์แคมป์แบบส่วนใหญ่เนาะภูมินอะไรเงี้ย คือเราชอบความสงบเงียบไงเพลงพวกนี้มันก็เป็นความเงียบที่ไม่ได้ดังมากอะ ความดังที่เงียบพอผมไปพูดยังไงดีวะนี่ไงใช้คำพี่บอยนะประมาณจะพยายามนะจะเป็นแบบเขานะ <laughs> คือเพลงมันชิวๆแหละครับเพื่อนๆเป็นเพลงฟังสบาย easy listening แล้วกันนะครับ ก็ เป็นเพลงที่ดีนะผมแนะนำนะครับนะฮะขายของนะครับให้ศิลปินที่เรารักนะครับ ไววิทนะแล้วก็พี่บอย Imagine นะครับพี่บอย Imagine เริ่มรับงานแล้วนะจากที่แก ได้ข่าวมาก่อนนะว่าแต่ก่อนเนี่ยพี่บอยเวลา เขามีร้านของเขาอะนะครับร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วเขามาเล่นดนตรีเนี่ยเขาจะไม่เล่นเพลงตัวเองเลย ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มเล่นแล้วโดยที่เขารับงานเป็นแบบข้างนอกอะนะ ล่าสุดก็ไปเล่นกับพี่เล็กใช่ไหมเพิ่งเล่นไปหรือว่าขายบัตรอะไรผมไม่ได้ตามแล้วนะครับเพราะว่า เริ่มเหนื่อยขอพักก่อนนะฮะเรื่องทางโลกนะครับขี้เกียจไปเบียดเสียดกับคน ตอนนั้นไปดูพี่บอยครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ตอนนั้นนะแกทำคอนเสิร์ตใหญ่ในเพจอยู่ดีๆก็ประกาศผมทำงานอยู่มันเด้งมา ไอ้เราก็เอ้ยอยากไปจัง บัตรอุ้ย เป็นพันมั้งหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ ดีนะเราโอนก่อนน่ะ ไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงบัตรเต็มทุกคนเขารับอยู่200คนมั้ง นะครับแล้วก็ได้ของที่ระลึกแกมันเป็นสมุดสีแดงอ่ะไม่ได้อยู่แถวนี้นะอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วก็มีเนื้อเพลงอยู่ในนั้นหมดเลย ทำให้ผมรู้ว่าผมฟังเพลงพี่บอยอ่ะเกือบ 90% น่ะมีเพลงบางเพลงเท่านั้นที่ผมไม่ได้ฟัง จาก YouTube นะแล้วก็กดไปเรื่อยอ่ะ ก็เป็นคนที่เขียนเพลงได้จับใจแล้วก็เพิ่มพูนปัญญาให้กับชีวิตแล้วก็สามารถปรับใช้กับชีวิตได้ ถ้าพี่บอยมาฟังเนี่ยผมขอบคุณพี่มากนะ ถึงว่าพี่ยังไม่ได้ฟังก็เถอะมันทำให้ผมตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตที่เป็นประโยชน์นะครับเป็นเพลงพี่บอยเป็นใบเบิกทาง นะครับเป็นแสงสว่าง จากก้อนหินที่มันแอบอยู่นะครับไปหาสมบัติตรงนั้นเจอ นะเปรียบเปรยอย่างนั้นเลยนะครับหวังว่า พี่บอยจะได้ยินนะครับขอบคุณมากที่ทำเพลงพวกนี้ขึ้นมา โอเค นะครับ ฝอยเยอะแล้วนะฮะโอ้25 นาทีโอเคผมมีเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงก็คือเพลงที่ผมฟังเนี่ยในไทยก็มี2คนนะครับด้วยเนื้อหาและด้วยดนตรีเนี่ยผมชอบ2วงนี้พี่บอย Imagine แล้วก็ ไววิท ทุกคนมี วงในดวงใจอะไรบ้างก็มาบอกพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆมาพิมพ์เมนต์เยอะๆเนี่ยมันก็จะเพิ่ม <laughs> ค่า engagement นะครับในช่องของผม เพราะว่าผมอยากจะทำไลฟ์สดแล้ว อาจจะเป็นไลฟ์พูดคุยหรือแม้แต่ ไลฟ์เล่นดนตรีนะผมมีโปรเจกต์ที่จะเล่นดนตรีแบบ ผมจะทำไปเลยเป็น list มาเลยเนี่ยเครื่องดนตรีเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย มีเปียโนมีคีย์บอร์ดผมจะเซตเป็น backing track เลยจะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆนะครับจะมีการเอาเพลงผมเนี่ยมาเล่น เพลงที่ผมแต่งอะไรมีการพูดถึงเรื่องราวที่มาอะไรเงี้ยแต่จะทำเป็นแบบไลฟ์สดนะครับก็มีผมเล่นคนเดียวแหละนะ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะไลฟ์ใน YouTube ได้เนี่ยมันบอก50คน นะครับซึ่งยังไม่ถึง โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ